ชาเขียวแก้วหนึ่ง ครับเป็นร้าน ชาพี่น้องครับ ช้างที กำลังคั้น
อีกหนึ่งแก้วพี่แป๊บนึง
น้ำดีๆพี่น้องครับเพิ่นเพิ่นคั้นเครื่องคั้นเพิ่นพี่น้อง เฮ็ดดีเลย
แป๊บนึงนะ
สุดยอดเลยครับ อันนี้ เป็นกาแฟใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับ
ปั่นเป็นกาแฟเนาะโอ้ ปั่นออกมาพี่น้องครับ
สักครู่นะครับ
นี่กาแฟลาย นี่ของพี่น้องครับทั้งลาเต้พี่น้องครับลาเต้ ชาไทยชาเขียวชามะนาว ลาเต้คาปูชิโน่ชาไทยชาเขียวพี่น้อง นะครับบรรยากาศหน้าร้านพี่น้องครับ เยี่ยมเลย เฮ้ยต้มน้ำนี่เราต้อง ใส่มีเกณฑ์วัดด้วยเนาะน้ำหนักเนาะ ต้มน้ำ นะครับ ครับมีเกณฑ์วัดพร้อมครับ
เอานะพี่
ได้ครับ
อย่าลืมนะโกรธนะ
มีเย็น
ครับ
นะ
เย็นเย็น
เอสเย็นกับอเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำแข็ง
เป็นชา
เป็นร้อนใช่ไหม
ชาสดพี่น้องครับเป็นชาสดนี่แหละพี่น้องครับโอ้เพิ่นเฮ็ดแซ่บพี่น้อง
ก็เย็นนั่นแหละแต่ว่าแยก
อ๋อแยกโอเค
ครับ ราคาก็ย่อมเยาพี่น้องครับเป็นชาสดพี่น้อง
ไม่ลืมไม่ลืมต่อเดี๋ยวต่อของปากอย่างนี้
ครับ
ไม่คือ
ชาสด
อ๋อโอเค
ครับ ขนมร่วงหมดเลย <laughs> คั้นได้ สดมากเลยครับนั่นนะครับ พี่น้องอยากได้อยากกินน้ำหยังพี่น้องครับมีชาเขียวชาไทยชามะนาว กาแฟก็มีคาปูชิโน่ลาเต้คอก อ่ามอคค่าอะไรนี่ล่ะพี่น้องครับ ครับนี่ใส่นมพร้อมพี่น้องครับ มีนมรองสำรองอีกทีหนึ่ง โอ้ครับ
โทษนะครับ
ครับผมเอาเลยครับเอาเลย ข้างในจะเป็นน้ำแข็งครับพี่น้อง น้ำแข็งมีนมสด นี่ครับเป็นนมสดพี่น้อง เปิดนม พี่น้องจะหวานดีครับพี่น้องครับตรงนี้ครับเป็นนมสด ครับ กาแฟครับมีเอสเปรสโซ่ครับอเมริกาโน่ คาปูชิโน่ลาเต้มอคค่า ครับ ส่วนชาก็มีจะเป็นชาไทยครับชาเขียวชามะนาว ชาเขียวมะนาวชาดำเย็นโกโก้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นอุปกรณ์อ่ารถเพิ่นครับพ่วงมา คาวาซากิ ซาเล้งพี่น้องครับเฮ็ดได้ดีมากเลยครับ พี่น้องจะเอาไปเป็นต้นแบบหรือว่าไป ต่อยอดนะพี่น้องครับในการเฮ็ด กาแฟเฮ็ดชาต่างๆครับไป ขายตามงานบุญงานวัดพี่น้องครับงานกาชาดทุกอย่างเลยพี่น้องครับหรือขายตามหน้าตลาดสด ตลาดโรงเกลือตลาดไทยหยังได้เบิดพี่น้องครับ นี่ครับบรรยากาศ เฮ็ดดีๆครับพี่น้องครับ ครับสามแก้วเลยพี่น้องครับชาเขียว ชานมแล้วก็ ลาเต้พี่น้องครับ ฮอกก้า นี่รส โอ้ยแซ่บเลยร้อนๆพี่น้องครับร้อนๆมากินเย็นๆพี่น้องครับก็แซ่บหลายพี่น้อง อากาศร้อนๆครับช่วงนี้คือร้อนแต่บ่พี่น้องครับช่วงอ่าเมษาช่วงสงกรานต์บ่ร้อนเด้อพี่น้องมาร้อนช่วงนี้พี่น้องครับ ร้อนหลายครับ ครับ ช่องใส่แก้วพี่น้องครับ ช่องใส่แก้วใส่ฝาแก้วพี่น้องครับนี่ช่อง เฮ็ดได้ดีมากครับ ในช่องก็จะมี ปริมาณน้ำหนักบอก ความเข้มข้นครับในการผสมครับ
ตั้งของพี่อยู่อีกอีกอีกหนึ่ง
ในการผสม
ชิบหายกู อ๋ออยู่นี่
นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านพี่น้องครับ สวยเลยพี่น้องครับ บรรยากาศ งาม นี่ครับเป็นบรรยากาศ อยู่ตลาดพี่น้องครับขายน้ำ กาแฟขายพวกชาต่างๆพี่น้องครับ อ่าหาอยู่หากินแบบบ้านๆเราพี่น้องครับเพิ่นขายดีขายดีเด้อพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบอ่ากดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวสวัสดีครับ สี่แก้วเลยครับ
ได้ไหมครับ
สี่แก้วเลย เหมาสี่แก้วเลย <laughs> ครับเต็มหมดเลย
อีกแก้วเลยครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ต่อไป
อืม
เอสเย็นหวานก็แบบเย็น